กันแดดวอร์ด้ารุ่น Limited มาแล้วนะคะ ลูกค้าขานั่นก็คือใครที่สั่งซื้อหลอดสีแดงตอนนี้เนี่ยของหมดตลาดหมดเกลี้ยงเลยตอนนี้จะได้รับคือหลอดสีขาวนะคะ เพราะว่าหลอดนี้นะคะเป็นหลอดกันแดดรุ่น Limited ค่ะมีเพียงแค่ หมื่น ท่านเท่านั้นที่จะได้รับนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มีโปรโมชั่นค่ะซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง นะคะในราคาเต็ม หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเหลือเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะแต่โปรที่คุ้มที่สุดค่ะนั่นก็คือ สาม แถม สาม จากราคาเต็มนะคะเกือบ สามพัน บาทค่ะตอนนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นโปรนี้คือคุ้มแบบสุดเลยค่ะกันแดดวอร์ด้าปกปิดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะปกปิดสิวปกปิดริ้วรอยผิวหน้าเรียบเนียนมากๆนะคะเบลอรูขุมขนแล้วก็ที่สำคัญค่ะกันน้ำกันแดดกันเหงื่อกันแดดตัวนี้นะคะผิวหน้าเรียบเนียนแล้วก็หน้าใสเนียนกริบแบบสุดๆเลยค่ะบอกเลยว่าเนื้อเขาเกลี่ยง่ายจริงๆนะคะเนื้อเขาเนียนแบบสุดๆเลยคือทาระหว่างวันก็ได้แล้วทาแล้วก็ไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้แบบนี้นะคะนี่เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้เลยทาปุ๊บนะคะเกลี่ยแล้วก็จะเข้ากับผิวไปเลยกลืนไปกับผิวเลยนะคะคือเกลี่ยง่ายมากๆกลิ่นหอมด้วยนะคะและที่สำคัญค่ะคือกันแดดเราใช้ดีจนลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำแบบเยอะมากๆแบบนี้เลยนะคะผิวหน้าขาวผิวหน้าใสผิวหน้า glow ผิวหน้าฉ่ำผิวหน้าวาวแบบสุดนี่ดูค่ะอันนี้คือหลังจากทากันแดดนะคะ นี่คือหน้าเนียนสุดๆไปเลยจ้า